ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะสไตล์ SUV ที่หรูหราและประหยัดน้ำมัน นี่เลยครับ Mazda BT-50
All New Mazda BT-50 รถปิกอัพต้นแบบแห่งความสง่างาม Product Innovation Award 2022 เคียงข้างไปด้วยกัน ด้วยสมรรถนะแรงและประหยัดน้ำมัน พร้อมลุยทุกเส้นทาง ความเรียบหรูสะดวกสบาย สไตล์ SUV สนุกไปด้วยกันกับความบันเทิงที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และ Miracast ภายในหรูหราใช้งานง่ายทุกฟังก์ชัน สะดวกสบายและลงตัวที่สุดกับ All New Mazda BT-50
สำหรับใครที่สนใจ Mazda BT-50 เรามีโปรโมชั่น ดาวน์เริ่มต้น 9,900 บาท ผ่อนนาน 84 งวด หรือดาวน์เริ่มต้น 15% ผ่อนนาน 84 งวด